สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อ AirPlay นะครับผ่าน Smart TV AirPlay คืออะไรนะครับ AirPlay คือการสะท้อนภาพหน้าจอ iPhone iPad หรือว่า MacBook หรืออุปกรณ์ของ Apple นะครับที่มี AirPlay ไปยังตัว Smart TV นะครับที่รองรับ AirPlay นะครับส่วนมากจะเป็นยี่ห้อใหม่ๆครับในปีนี้ก็คือรองรับแน่นอนครับ อย่างแรกนะครับผมไปที่การตั้งค่าเพื่อเช็คว่าทีวีของเรานะครับ รองรับ AirPlay ไหม แล้วก็การตั้งค่า AirPlay ด้วยว่าเราเปิดหรือยัง ดูนะครับ อันนี้ปุ่มรีโมทนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มโอเค ปุ่มนี้คือปุ่มกดออก ปุ่มนี้คือปุ่มมายังหน้าจอหลัก คือหน้าจอนี้เองครับ อย่างแรกนะครับผมไปที่ฟันเฟืองครับ การตั้งค่า กดโอเค จากนั้นนะครับไปที่ทั่วไปครับเลื่อนลง เห็นคำว่าการตั้งค่า Apple AirPlay ไหมครับ นี่ กดโอเคครับผมตกลงหนึ่งครั้ง กดเสร็จ นี่ครับ การตั้งค่า AirPlay ของเราได้ทำการเปิดแล้วครับ เราสามารถปิดได้ครับ ปิดคือตรงนี้ครับ ถ้าใครไม่เปิดก็เปิดได้เลยครับผมนี่เลย เรียบร้อยครับ ในการใช้ครับ นี่ครับมันบอกว่าต้องใช้รหัสครั้งแรกเท่านั้นไหม คือเราต้องกรอกรหัสครับ มันจะมีรหัสขึ้นบนทีวี 4 หลักครับผม ให้เรากรอกไปยังสมาร์ทโฟนของเรา iPad หรือว่า MacBook ครับ ในการตั้งค่าในการเชื่อมต่อนะครับ กดปุ่มออกเลยครับ นี่ออกเสร็จนะครับ แล้วก็ไปฟันเฟืองเหมือนเดิมครับ ในการตั้งค่า เพื่อใช้ Wi-Fi ครับในทีวี เราต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ของทีวีให้อันเดียวกันกับในสมาร์ทโฟนของเราหรือว่า iPad นะครับ จากนั้นไปที่ทั่วไปครับ ไปที่เครือข่าย จากนั้นไปที่คำว่าสถานะเครือข่าย กด1ครั้งโอเค แล้วก็การตั้งค่าเครือข่าย นี่ครับ แล้วก็ไร้สาย นี่ครับ เลือกเป็นตัวเดียวกับในโทรศัพท์ของเรานะครับ ในการเชื่อมต่อมาดูโทรศัพท์ของเรานะครับ ว่าเชื่อมต่อในวงเรียนเดียวกันไหมพูดง่ายๆนะครับ เราต้องเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ ทั้งในโทรศัพท์มือถือ iPad MacBook ต้องเป็นตัวเดียวกันนะครับ เราก็เลือกเอาครับผมนี่ อันนี้นะครับผมเชื่อมต่อผ่านตัวเดียวกันแล้วครับผม โทรศัพท์ผมก็ตรงนี้เลยครับ แล้วก็ทีวีก็เป็นของชื่อนี้เลยครับ เหมือนกันนะครับผม กดโอเคครับ เพื่อเชื่อมต่อ เรียบร้อยครับในการเชื่อมต่อสำเร็จ เสร็จแล้วกดปุ่ม exit ออกเลยครับ หลังจากกดเสร็จแล้วเราเชื่อมต่อใน Smart TV เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในโทรศัพท์มือถือ ระบบปฏิบัติการของ iOS เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ตรงมุมล่างครับ หรือว่ามุมบนของเรา โทรศัพท์แต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับ พวก iPhone 7 iPhone 8 จะอยู่ด้านล่างครับ แต่ถ้าพวกเป็นพวกรุ่นใหม่ๆนะครับ ผมมันจะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ใน iPad ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ผมแล้วก็สไลด์ ลงเลยครับ นี่ครับผมเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ในการตั้งค่าทีวีเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ อย่างแรกกด นี่ครับผมเห็นไหมครับ การสะท้อนภาพหน้าจอแตะหนึ่งครั้งเลยครับ แตะเสร็จเห็นไหมครับ มันจะขึ้นชื่ออุปกรณ์ของเราหรืออุปกรณ์ของ Smart TV ครับ ชื่อของ Smart TV ของผมก็คือชื่อว่าคอม1ครับ กด1ครั้ง แตะปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่าให้กรอกรหัส รหัสมันจะขึ้นตรงทีวีครับ นี่4หลักครับ ผมจะกรอกเลยนะครับ กรอก2299 รหัสแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะครับผม แต่เรากรอกแค่ครั้งเดียวครับ ในการเชื่อมต่อ ครั้งต่อไปเรามาเชื่อมต่อเราก็ไม่ต้องกรอกนะครับ นี่ครับ กดตกลง เรียบร้อยครับ ในการเชื่อมต่อง่ายไหมครับผมใช้ในการสอนนักเรียนหรือว่าในการดูหนังฟังเพลงก็สามารถใช้หมวดนี้ได้นะครับ การเชื่อมต่อผ่าน AirPlay นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันดีเลย์น้อยครับผม แต่มันก็ยังไม่สู้สายเท่าไหร่นะครับ ในการใช้งานกับสายถือว่าสะดวก มันเกะกะเราครับ แต่ตัวนี้ผมใช้มาคือใช้งานดีมากครับ ดังนั้นผมจะมาแนะนำให้ใช้งานแบบนี้นะครับผม คือมันสบายเราครับผม สามารถเชื่อมต่อผ่าน iPhone นะครับ อุปกรณ์ Apple พวก iPhone iPad นะครับ ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ๆ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน นี่ครับ ผมจะเข้าแอป Good Note ให้ดูเลยครับว่า เวลาเราสอนเราสามารถใช้งานได้ไหมนี่ครับ Good Note เห็นไหมครับ เต็มจอดีครับผมในการใช้งาน นี่ Good Note นี่ครับผมเลือก นี่ครับผม ใช้งานเราก็ แอป Good Note ก็ได้ YouTube ก็ดูได้ครับผม หรือว่าแอปต่างๆ ก็สามารถใช้งานการสะท้อนภาพหน้าจอไปยังทีวีของเรา หรือสมาร์ทโฟนได้อย่างดีเลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับ PPay ก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ